ในชีวิตอาตมาเกิดมาห้าเจ็ด เจ็ดสิบปีนี่เพิ่งเจอปีนี้ เป็นปีที่ตกต่ำที่สุด พระเป็นอย่างนี้แล้วไม่ทำบุญแล้วไม่เข้าวัดแล้วไม่มีศาสนาแล้วไม่เอาแล้ว ถ้าพูดอย่างนี้มันพูดด้วยอารมณ์ เป็นสิบนี่ เป็นครั้งแรก เป็นเรื่องน่าสะเทือนใจมาก เป็นความตกต่ำของนักบวชบางกลุ่ม ที่ปล่อยปละละเลย ไปตีสนิท ทอดสะพานกัน จะรักแท้ยังแพ้ใกล้ชิดนะก็ว่า ตอนนี้จะไปปล่อยให้ใกล้ชิด อะไรกัน แต่ว่าพระพวกนี้มัน มาตายใจเพราะว่าเขามีเงินเยอะ มาถวายเยอะ ถือของดีๆมาถวายเยอะๆที่จริงเขาถวายเยอะเนี่ยเพื่อเขาจะเอากลับคืน แต่พระรู้ไม่ทัน พระรู้ไม่ทันมารู้อีกทีนึงก็ค้ำอยู่องค์หนึ่ง เอาไฟฉายตีหัว เอาไฟฉายตีหัวตัวเอง
อืม
แสดงว่าหัวโง่ไปนาน ก็เลยต้องฟาดหัวตัวเอง คือพระไม่อยู่ในธรรมวินัย ถ้าอยู่ในธรรมวินัยไม่มีทาง ก็บางองค์ท่านก็อยู่ในธรรมวินัย จะมาล่อหลอกจะมาทอดสะพานให้ท่านไม่เดินตามสะพานท่านชักสะพานออกซะ
อืม
มันก็จบ ไอ้นี่ไม่ชักสะพานเพราะก็ทอดสะพานเดิน
อืม
เขาก็ขยมสะพานหักเลยก็มีบางองค์นะบางองค์ไหวทัน
ท่าน อืม
ว่าไอ้นี่มาแบบนี้ชักไม่น่าไว้ใจ
อืม
อะไรนะแต่บางองค์ไม่ไหวทัน ปล่อยให้เลยเถิดไป แต่ที่มันแปลกที่สุดนะ คือพระไปอยู่บ้านสีกาเป็นเดือน
อืม
ทำไมชาวบ้านแถวนั้นถึงไม่
ไม่มี
ระแคะระคายอะไรเลย และที่แย่กว่านั้นก็คือวัด ที่เจ้าอาวาสไปนอนที่บ้านสีกา พระเณรไปไหนกันหมด
ครับ
ไม่รู้ว่าเจ้าอาวาสหายไปไหน
อืม
แล้วทำไมไม่ติดตามถามไถ่ น่าจะบอกตะโกนโพลธนาว่าเจ้าอาวาสไม่อยู่แล้วหายไปอยู่ไหน ก็ว่ากันไป
อืม
อันนี้แปลก
เงียบ
พระเณรหูหนวกตาบอดหมด
อืม น่าจะมีส่วนรู้เห็น เออ
<laughs> หรืออะไรปิดปาก
อืม
น่าจะมีอะไรปิดปากเจอ
ลองเล่าให้ผมฟัง
เคยเจอสองครั้งในชีวิตนี้
ครับ
มันกุฏิข้างในเนี่ย
อืม
มันเป็นกุฏิกลางน้ำ
อืม
แล้วก็มีสะพานขึ้น
ครับ
ตีสองหรือตีหนึ่งเนี่ย มันขึ้นมาหา มาเคาะประตู
อืม
ประตูพอเออประตูมันมีกระจก กระจกครึ่งหนึ่ง
ครับ
ก็เห็นข้างหน้า
เป็นสีกา
เห็นเลย บอกหาผ้าห่มนะไม่มีผ้าห่มหนาวเกิน
อืม
ก็รู้แล้วมาแบบนี้ อยากให้เราห่มให้
อืม แล้วท่านทำยังไงครับตอนนั้น?
ตะเพิดไล่เลย
ไล่เลย
แล้วจะบอกว่า เอาเท้าเนี่ยถีบประตูดังปังกดลงนะ ถ้าไม่ลงนี่ถีบลงหล่นคอหักนะ
ถีบเลย
ถีบเลย เราต้องป้องกันพรหมจรรย์ไว้ก่อน
อื ม
ก็มันก็ลงไป
ครับ
ครั้งหนึ่งแล้วไปที่นู่น ที่บุรีรัมย์ ที่บุรีรัมย์ก็มีอีก
อืม
ก็แบบเดียวกันเนี่ย
อืม
ไปอ้างว่าหาผ้าห่มหนาว เราเราก็รู้แล้ว ถ้ามาแบบนี้รู้แล้ว
อืม
มันต้องมาไม้นี้
อืม ท่านคิดว่าสีกาที่มันพยายามเข้าหาท่านน่ะ มันต้องการอะไร ณ ตอนนั้น
ถ้าว่าตอนนั้นเนี่ยจะว่าเงินเนี่ยคงไม่ใช่เพราะเรายังไม่มีเงิน
อืม นานแล้ว
ยังไม่มีชื่อเสียง
อ๋อ
ยังไม่มีเงิน
ครับ
มันเป็นความต้องการมากกว่า
อืม
ความต้องการ
อืม เรียกว่าผิดบาปหนักมหันต์เลย ปกติแยกลูกแยกเมียนี่ คนปกติก็แย่แล้ว
ก็เนี่ยก็เนี่ย ก็ดูสิ
อืม
ตอนนี้ติดคุกแล้วนี่
อืม
อันนี้รับกรรมแหละ
โอ้
ตอนนี้สงสารลูกนะ ลูกตั้งสองสามคนเนี่ยจะอยู่กับใคร
อืม
แม่ไปติดแล้วลูกจะอยู่กับใครก็ขอให้ท่องคาถาไว้คำเดียวระวังระวัง อย่าให้ตบะแตก
อืม
อย่าให้พรหมจรรย์ล่มสลาย เขาเคยกราบไหว้ก็ไอ้ตนก็กราบไหว้ต่อไป คือพูดถึงแค่คำเดียวสั้นๆช่วยทำตัวเป็นเนื้อนาบุญ
อืม
ให้กับชาวพุทธอย่าทำตัวเป็นเนื้อนรก เขาไหว้ไม่ลงทำบุญไม่ได้
อืม
ถ้าเนื้อถ้าระวังตัวอย่างนี้ เชื่อว่าปลอดภัย
ครับ
ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยอาตมาอยู่กับหลวงพ่อพุทธทาส ท่านบอกว่า ใกล้ผู้หญิงเนี่ยต้องระวังตัวให้ดี ต้องท่องคาถาระวังระวังระวัง
อืม
เห็นแล้วเห็นแล้วระวังระวังอย่าวูบวาบไปกับมัน อย่าหวั่นไหวไปกับมัน
อืม
ก็ได้คำนี้มาช่วยประคับประคองพรหมจรรย์
อืม
ให้อยู่ได้
เยี่ยม
มันแต่เราห่วงเป็นห่วงคำเดียวคือคำพูดด้วยอารมณ์
อืม
พระเป็นอย่างนี้แล้วไม่ทำบุญแล้วไม่เข้าวัดแล้วไม่มีศาสนาแล้วไม่เอาแล้ว
อืม อืม
ถ้าพูดอย่างนี้มันพูดด้วยอารมณ์ ถ้าถามว่าตำรวจไม่ดีสักสองสามคนแล้วบอกเราเลิกตำรวจไม่ต้องมีตำรวจโจรผู้ร้ายก็
อืม
ทำลายทรัพย์สินเรายับเยิน
ครับ
ถ้าทหารไม่ดีสองสามคนบอกเลิกไม่ต้องมีกองทัพทหารแล้ว
อืม
ถ้าข้าศึกมาทำไง
อืม
พระเนี่ยยังไงก็ สองแสนรูปนะ สองแสนรูป เสียนี่ยังไม่ถึงสองร้อย
อืม
เอากันตีเผื่อไว้นะ ยังไงก็ยังไม่ถึงสองร้อย แล้วที่มีเขาก็อย่างว่าเนี่ย เขาไม่มีใครปล่อยเอาไว้หรอก
ครับ
โดยเฉพาะตอนนี้รัฐบาลเนี่ย เขาเริ่มแล้วเดินเครื่องแล้วจะทำธนาคารพระพุทธศาสนาจะทำไอ้พระมีคดีต้องติดคุกไม่ใช่สึกแล้ว ลอยนวล
อืม
พวกนี้ก็จะไม่ระวังตัวไม่กลัว ไม่เกรง
อืม
เชื่อว่า ต่อไปเนี้ย ช่วงต่อไปเนี้ย น่าจะไม่มีเรื่องแบบนี้ทียิบแบบนี้หนักมากในชีวิตอาตมาเกิดมาห้าเจ็ด เจ็ดสิบปีนี่เพิ่งเจอปีนี้
อืม
เป็นปีที่ตกต่ำที่สุด